เชื่อว่าข่าวอันนี้นะครับเพื่อนหลายคนต้องหยุดฟังกันบ้าง เมื่อมียูทูบเบอร์รายหนึ่งโดนตำรวจรวบตัว หลังจากที่พี่แกทำเซียนหลบสายตาเจ้าหน้าที่และลักลอบเข้าไปในเกาะต้องห้าม แถมพี่แกก็ไม่ได้ไปตัวแบบเปล่าๆนะ เพราะพวกเขาอยากพกลูกมะพร้าวและก็กระป๋องโค้กแบบไม่มีน้ำตาล เพื่อเอาไปเป็นของถวายให้กับชนเผ่าบนเกาะนั้นอีกต่างหาก ฟังแค่นี้เนี่ยมันก็ปั่นแล้ว ส่วนเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลยดีกว่าครับ ลดต้อนรับสงกรานต์ Unleash ทุกรสชาติแบบซองเหลือ 26 บาท แบบกระปุกเหลือ 999 บาทเท่านั้น สนุกสุดมันแล้วมาเติมพลังไปกับ Unleash วันนี้ถึง 16 เมษายน กดลิงก์ที่ description ได้เลยนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากฝีมือของชายที่มีชื่อว่ามิคาอิโลยูทูบเบอร์ชาวอเมริกันวัย 24 ปี ที่จู่ๆชื่อของเขาก็ได้กลายเป็นที่รู้จักในวงกว้างอยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต เมื่อเขาถูกเจ้าหน้าที่อินเดียจับกุมได้ หลังจากลักลอบขึ้นไปบนฝั่งเกาะนอร์ทเซนติเนลซึ่งเป็นหนึ่งในเกาะต้องห้ามกลางมหาสมุทรอินเดียที่ถูกปกป้องเอาไว้อย่างเข้มงวด เนื่องจากเป็นถิ่นอาศัยของชนเผ่าเซนติเนลิสหนึ่งในชนเผ่าที่ตัดขาดจากโลกภายนอกอย่างสมบูรณ์แบบ โดยเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันที่ 9 มีนาคม โดยมิคาอิโลได้เดินทางออกจากเกาะเซนต์เซนติเนลด้วยเรือยางติดเครื่องยนต์ โดยพกเอากล้องส่องทางไกลและกล้อง GoPro ไปด้วย จากนั้นก็ใช้ GPS เพื่อที่จะพยายามเช็คสถานการณ์ต่างๆ ไปตามชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของเกาะ เพื่อหาความเคลื่อนไหวของชาวเกาะที่แทบจะไม่เคยปรากฏตัวออกมาเลยในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พอส่องไปได้สักพัก และมั่นใจว่าที่ชายฝั่งไม่มีร่องรอยของผู้คนในชนเผ่าดังกล่าว มิคาอิโลจึงลุยน้ำขึ้นไปบนฝั่ง จากนั้นก็วางของถวายที่เขาเตรียมมาจากที่พักเอาไว้บนหาดทราย ซึ่งของดังกล่าวก็มีทั้งลูกมะพร้าว1ลูก และก็โค้กซีโร่1กระป๋อง จากนั้นยูทูบเบอร์รายนั้นก็พยายามเป่านกหวีดซ้ำๆ โดยหวังว่ามันจะสามารถดึงดูดความสนใจของกลุ่มคนในชนเผ่าได้ และถึงแม้ว่าเขาจะไม่เห็นมีการตอบสนองใดๆเลยก็ตาม แต่เขาก็ยังคงวนเวียนอยู่แถวนั้นราวๆ1ชั่วโมง ก่อนที่จะเก็บตัวอย่างทรายลงในเป้ จากนั้นก็บันทึกวิดีโอทั้งหมดเอาไว้ และรีบเดินกลับขึ้นไปบนเรือและแล่นออกจากเกาะ โดยที่ไม่รู้ตัวเลยว่าช่วงเวลานั้นมีชาวประมงท้องถิ่นที่พบพฤติกรรมของเขา และพวกเขาก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที หลังจากนั้นมิคาอิโลก็ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าจับกุมในวันที่ 31 มีนาคม ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบคลิปจากกล้อง GoPro ของเขา และพบหลักฐานที่ชัดเจนว่าเขาได้ขึ้นฝั่งในพื้นที่ต้องห้ามจริงๆ และยังเก็บตัวอย่างทรายบนชายฝั่งเอาไว้กับตัวอีกด้วย หลังถูกจับเจ้าหน้าที่ก็เริ่มขยายผลการสอบสวนในทันที โดยเริ่มตั้งแต่ตรวจสอบประวัติการเดินทางของเจ้าตัว รวมไปถึงบันทึกการเข้าพักในโรงแรม และสถานที่อื่นที่เขาเคยแวะเวียนเข้าไปในหมู่เกาะอันดามัน เพราะสถานที่เหล่านี้ล้วนแต่เป็นดินแดนที่มีชนเผ่าพื้นเมืองหลายกลุ่มอาศัยอยู่ และบางพื้นที่ก็รับการคุ้มครองขั้นสูงสุดอีกด้วย อันนี้เพื่อนๆก็ต้องรู้กันก่อนว่าเกาะนอร์ทเซนติเนลนั้นถือเป็นหนึ่งในพื้นที่หวงห้ามที่สุดในโลก อยู่ห่างจากแผ่นดินใหญ่ของอินเดียประมาณ 1,200 กิโลเมตร และเป็นที่อยู่อาศัยของชนเผ่าเซนติเนลิส ซึ่งมีประชากรคาดว่าน่าอยู่ที่ราว 100-300 คนเท่านั้น พวกเขาใช้ชีวิตเรียบง่ายด้วยการล่าสัตว์ ตกปลา และเก็บพืชป่า และปฏิเสธกับการติดต่อกับคนนอกทุกรูปแบบ มีท่าทีเป็นศัตรูกับผู้บุกรุกทุกประเภท ที่สำคัญก็คือพวกเขายังมีภูมิคุ้มกันต่อโรคจากโลกภายนอกเลยแม้แต่น้อยด้วยเหตุนี้รัฐบาลอินเดียจึงได้ประกาศให้เกาะแห่งนี้เป็นเขตอนุรักษ์ตั้งแต่ในปี 1956 และออกกฎหมายห้ามบุคคลใดก็ตามเข้าไปใกล้รัศมีของเกาะ3ไมล์เพื่อเป็นการปกป้องชาวเกาะนอกจากนี้พวกเขายังมีเรือลาดตระเวนทางการอินเดียที่คอยดูแลรอบๆและการติดต่อกับชนเผ่าดังกล่าวก็ถูกจำกัดเพียงแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นเช่นการนำมะพร้าวหรือกล้วยไปวางไว้ริมฝั่งโดยไม่เข้าใกล้ตัวเกาะหรือสื่อสารกับพวกเขาโดยตรงและเหตุการณ์ที่สร้างแรงสะเทือนมากที่สุดก็คือย้อนกลับไปในปี 2018 ที่มีมิชชันนารีชาวอเมริกันที่ลักลอบเข้าไปบนเกาะดังกล่าวพร้อมกับของขวัญโดยเขาหวังว่าจะเปลี่ยนความเชื่อให้กับชนเผ่าเหล่านี้ได้ก่อนที่เขาจะถูกโจมตีอย่างรุนแรงจนต้องเข้าไปคุยกับรากมะม่วงจากนั้นในปี 2006 ก็เคยมีข่าวว่าชาวประมงอินเดีย 2 คนถูกโจมตีอย่างรุนแรงหลังจากที่เรือของพวกเขาเกยขึ้นบนฝั่งโดยไม่ได้ตั้งใจซึ่งถือเป็นตัวอย่างชัดเจนมากๆแล้วว่าชนเผ่าบนเกาะนี้ไม่ต้อนรับคนนอกมากแค่ไหนกลับมาที่ฝั่งของโพยาคอฟกันบ้างเพราะว่าอ้างอิงจากการสอบสวนแล้วมันยังมีข้อมูลสำคัญที่ถูกเพิ่มเข้ามาอีกด้วยนั่นคือพวกเขาค้นพบว่านี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ตัวของเขาเนี่ยพยายามลักลอบเข้าบนเกาะแต่เขาทำมาแล้วถึง2ครั้งโดยตัวของยูทูบเบอร์คนนี้ได้วางแผนการเดินทางล่วงหน้ามาแล้วหลายเดือนด้วยกันเขาทั้งศึกษาเรื่องของสภาพอากาศเส้นทางน้ำและข้อมูลบนเกาะอย่างละเอียดโดยครั้งแรกเกิดขึ้นในเดือนตุลาคม 2024 โดยใช้เรือยางพองลมแต่กลับถูกขัดขวางและอีกครั้งในเดือนมกราคม 2025 ที่ไม่ประสบความสำเร็จเช่นกันจนในที่สุดครั้งนี้เขาก็สามารถขึ้นบนเกาะได้สำเร็จก่อนถูกจับกุมตัวในท้ายที่สุดซึ่งการกระทำของเขาจึงไม่ได้ถูกมองเพียงแค่การฝ่าฝืนกฎหมายแต่ยังถูกวิจารณ์อย่างหนักในระดับสากลอีกด้วยโดยเฉพาะจากองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนอย่าง Survival International ซึ่งทำงานเพื่อปกป้องชนเผ่าพื้นเมืองทั่วโลกโดยผู้อำนวยการขององค์กรนี้ก็ได้ออกมาแถลงการเพื่อระบุว่าพฤติกรรมของเขานั้นทั้งโง่เขลาและอันตรายอย่างที่สุดเพราะมันไม่ใช่แค่เขาที่ต้องเสี่ยงชีวิตตัวเองแต่ยังเอาชีวิตของทั้งชนเผ่าไปเสี่ยงด้วยเธอยังเน้นย้ำให้ทุกคนได้ฟังอีกครั้งว่าการสัมผัสกับเชื้อโรคจากโลกภายนอกเช่นไข้หวัดหรือว่าหัดอาจจะทำให้ชนเผ่าเซนติเนลิสจะต้องเจอกับหายนะกันทั้งเผ่าเพราะพวกเขาไม่มีภูมิคุ้มกันใดๆเลยดังนั้นการปรากฏตัวของคนภายนอกแม้ว่าคนกลุ่มนี้จะไม่มีเจตนาร้ายอะไรเลยก็ตามแต่มันก็ถือได้ว่าเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงสำหรับชนเผ่าโดยตรงที่ไม่อาจยอมรับได้โดยทางผู้อำนวยการก็ได้กล่าวว่าถึงแม้จะจับกุมเขาได้ในครั้งนี้จะเป็นข่าวดีก็จริงแต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือทำไมพ่อหนุ่มคนนี้ถึงสามารถเข้าไปถึงเกาะได้สำเร็จตั้งแต่แรกเธอยังเรียกร้องให้ทางการอินเดียทำหน้าที่อย่างเข้มงวดมากกว่านี้ในการปกป้องชนเผ่าไม่ว่าจะเป็นมิชชันนารีอินฟลูเอนเซอร์นักท่องเที่ยวหรือแม้แต่ชาวประมงที่รุกล้ำเข้าไปในน่านน้ำต้องห้ามก็ตามโดยศาลท้องถิ่นมีคำสั่งให้ควบคุมตัวยูทูบเบอร์คนนี้ในเรือนจำเป็นเวลา 14 วันด้วยกันและมีกำหนดการให้เขาขึ้นศาลอีกครั้งในวันที่ 17 เมษายนโดยข้อกล่าวหาที่เขาต้องเจอนั้นมีโทษสูงสุดคือจำคุก 5 ปีด้วยกันและปรับเงินจำนวนหนึ่งนอกจากนี้ทางการอินเดียก็ทำการแจ้งเรื่องนี้ไปสถานทูตสหรัฐเกี่ยวกับคดีนี้เป็นที่เรียบร้อย มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆบางคนอาจจะสงสัยกันแล้วว่าสรุปแล้วเนี่ยไอหมอนี่เป็นใครอยู่ดีๆทำไมถึงได้โผล่ทำอะไรสุดปั่นขนาดนี้ดังนั้นก็มารู้จักกับชายคนนี้ให้มากขึ้นกันดีกว่าโดยมิคาอิโลนั้นเขาเป็นเจ้าของช่องยูทูบเบอร์เล็กๆ Neo Orientalist ซึ่งตอนแรกมีผู้ติดตามอยู่ที่ราว800 กว่าคนเท่านั้นถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่ามีฐานแฟนคลับที่ใหญ่โตเหมือนคนอื่นๆแต่พี่แกกลับชอบทำคอนเทนต์แนวบุกตะลุยและเต็มไปด้วยความเสี่ยงมากมายแบบที่หลายคนเห็นแล้วก็อาจจะคว้าไหล่ถามกันตรงๆเลยว่าพี่แกเนี่ยทำไปเพื่ออะไรหนึ่งในซีรีส์ที่ทำให้เขาเริ่มเป็นที่รู้จักก็คือวิดีโอที่เขาเดินทางเข้าไปในพื้นที่ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มตาลิบันในอัฟกานิสถานและใช้เวลาอยู่ที่นั่นถึง3อาทิตย์ด้วยกันและแน่นอนว่าเขานั้นก็ได้มีโอกาสไปถ่ายภาพตัวเองคู่กับทหารตาลิบันอีกด้วยและเหตุผลที่เขาตัดสินใจที่อยากลอยคอยบนเกาะต้องห้ามเขาบอกว่าตัวเองรู้สึกหลงใหลในความลึกลับของชนเผ่าเซนติเนลิสมากๆชอบถึงขนาดที่ไม่สามารถละสายตาได้เลยทีเดียวและเขาก็เชื่อว่าการที่โลกภายนอกไม่สามารถติดต่อกับคนเหล่านี้ได้คือสิ่งที่ทำให้เขาอยากจะขึ้นไปบนเกาะนี้ให้ได้แน่นอนว่าความคลั่งไคล้ของเขาที่มีให้กับเกาะต้องห้ามส่งผลทำให้เขาต้องเจอกับข้อหาที่จะทำให้เขาต้องนอนคุกไปหลายปีด้วยกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะคุ้มค่ากับสิ่งที่เขาต้องได้รับหลังจากนี้จริงๆหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆก็คือหลังจากที่ข่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไปช่องของเขาก็มียอดซับพุ่งขึ้นมาจาก800กว่าคนเป็นเกือบๆ 3,000 คนเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็นั่นแหละสุดท้ายวีรกรรมของเขามันก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งบทเรียนและตัวอย่างที่สำคัญของคอนเทนต์เสี่ยงตายที่เกิดจากความหิวยอดวิวซึ่งหลายครั้งมันอาจไม่เพียงแค่เป็นความผิดกฎหมายเท่านั้นแต่ยังละเมิดสิทธิพื้นฐานของกลุ่มคนที่ต้องการอยู่ห่างจากโลกภายนอกอีกด้วยก็ต้องมารอดูกันต่อไปละครับว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปกับชะตากรรมของพี่แกและเพื่อนๆล่ะมีความเห็นกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเอาไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเหมือนเดิมหากเพื่อนชอบคลิปแบบนี้ของทางช่อง Bangkok Esports ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ Subscribe ที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยล่ะจะได้เห็นคลิปดีๆแบบนี้ก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ